วันนี้จะมาเปิด Project อีกเพลงหนึ่งนะฮะ ชื่อเพลงว่าไม่มีเธอ ของ พี่ฟ้าและก็พี่ซันนะครับ อยู่ใน บางรัก Channel นะครับ ถ้าเกิดอยากดูก็ เข้าไปฟังได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพลงนี้ผมไม่ได้เป็นคนแต่งนะครับ เขามีเนื้อเพลงมาให้ แล้ว ผมมีหน้าที่ในการเรียบเรียงดนตรีนะฮะ ก็จะเป็นแนว soft rock มั้ง เรียกว่า soft rock หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ลองฟังดู
ไม่มีเธออีกแล้ว เธอคงไม่กลับมา เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า
ให้ฟังแค่นี้พอ อยากฟังเพลงเต็มไปฟังในบางรัก Channel นะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าผมทำอะไรไปบ้าง อย่างกลองเนี่ย ผมใช้ ถ้าเกิดเป็น soft rock นี่ผมใช้ตัว Bluebird นะฮะ เป็น Bluebird ตัวเดิมเลยนะครับ ผมว่าเสียงมันกระแทกกว่า เหมาะกับแนว soft rock มันจะประมาณนี้ ผมชอบความจิกของกระเดื่อง อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกลายนะ rim shot อะ จะสังเกตนะครับว่าตรงตัวของ ตรงตัวของ Crash ผมจะ แพนไปซ้ายขวาเลยครับ จำลองการตีจริงคือตีจริงมันจะแบบสองข้างเลย อย่างเงี้ยครับ มันจะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันส่งกว่าตีฝั่งเดียว อันนี้ก็เปิดแฮตเป็นท่อนฮุกนะฮะ
ลืมเธอได้เลยแค่หลับตา พัก
แล้วก็มาดูเบสกันนะครับ เบสก็ อัดสดครับผม เดินธรรมดาเลยดึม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  เป็น soft rock ธรรมดานะครับ จริงๆอยากได้ preamp เบสแบบจริงๆมากเลย แล้วก็มีลายเปียโนนะครับ เดี๋ยวฟังเปียโนอย่างเดียว กดคอร์ดธรรมดาเลยครับ กดแบบ ธรรมดาครับ ไม่ต้องมี tension ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับ คอร์ดตรงๆ เพราะด้วยความที่ ความเป็นร็อก จะส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดมาใส่ tension อะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันดูไม่แข็งแรงพอแล้วกับคอร์ดแบบตรงๆ ซื่อๆ ด้วยความเป็นร็อกนะ ประมาณนี้ ก็เล่นแบบคนเล่นเปียโนไม่ค่อยเป็นนะ ก็กดแบบ แต่มันก็ได้ความแข็งแรงดีนะ ลายด้านล่างผมก็ใส่เป็นพวกนี้ไป แล้วก็ string มาดูอีกลายหนึ่ง อันนี้ เป็น FM เปียโนนะครับ อันเนี้ย แล้วก็มีพวกลาย Electric Guitar เดี๋ยวให้ฟัง รวมๆ ประมาณนี้ ส่วนลายนี้ เหมือนเดิมแพนซ้ายขวาครับ แต่ว่าเล่นคนละรอบกันนะ ตรงส่วนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ป๊อปร็อก soft rock ธรรมดานะครับ ตรงนี้ลายโซโล่ ผมใส่เป็นลายแซกโซโฟนมานะครับ ตอนแรกตรงนี้มันเป็นลาย MIDI ไอเนี้ยเห็นไหมเนี่ยที่เมาส์ชี้อยู่ ทีนี้พอเป็น MIDI อ่ะผม fade ไม่ได้ ผมก็เลยต้อง Export มาเป็นไฟล์ wave แล้วก็ fade เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมชาติ ของมัน ผมชอบ reverb มากเลย ช่ำๆ ค่อยๆ fade นะ มันจะได้ความเป็นธรรมชาติของแซกโซโฟนมากกว่าครับ ส่วนลายนี้ตรงร้องเนี่ย ผมใส่เป็นเสียงเหมือน tape machine ลองฟังดู
เจ็บนี้ทำอย่างไรให้พ้นให้ผ่านไป ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลย
ถ้าฟังกับเพลงจะเป็นงี้
เจ็บนี้ทำอย่างไรให้พ้น ให้ผ่านไป ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลย
เทคนิคการทำอันนี้มันไม่ยากเลยครับ ก็แค่ low cut มันไปครับ low cut แบบเยอะๆเลย แล้วก็ boost ย่านกลางขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่ tape machine เข้าไป ผมใส่ตัวนั้นแหละ ของ Wave นะฮะ ท่อนหลังก็เหมือนเดิมครับ
การที่ไม่มีเธออยู่คนเดียวแสนทรมานแต่ละวันที่มันผ่านไม่มีทางที่ฉันลืมเธอได้เลยแค่หลับตาภาพเธอยังติดตา วันที่ไม่มีเธอได้เรียนรู้ถึงการลาจากและตัวฉันต้องทนอยู่กับความคิดถึงและการไม่มีเธอแล้วฉันยังรักเธอยังไม่ลื
อ้อถึงแม้เธอนั้น
ม
มีแรปด้วย ตรงแรปนี่ผมจะชอบเทคนิคการที่ overdub ซ้ายขวานะครับ มันรู้สึกว่ามันแน่นดี
อ้อถึงแม้เธอนั้นจะจากตัวฉันไปแสนไกลแต่ว่าเธอนั้นยังอยู่ในใจของฉันไม่รู้ทำไมกี่วันผ่านไปถึงฉันจะเจอใครๆแต่เธอก็ยังคงมาวนเวียนอยู่ในฝันและไม่เคยจางหายไป
นาฬิกาเดินหมุนไปแบบไม่มีย้อนกลับ ทุกๆค่ำคืนยังคงคิดถึงแต่เธอจนนอนไม่หลับ แม้เธอหายไป ถึงเธอจะไปอยู่กับใครแค่อยากให้รู้เอาไว้ฉันยังมีเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจ
การที่ไม่มีเธออยู่คนเดียวแสนทรมานวันที่ไม่มีเธอได้เรียนรู้ถึงการลาจากและตัวฉันต้องทนอยู่กับความคิด
แล้วก็ตรง ลายท่อนฮุกซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น ลาย riff กีตาร์นะครับ บางๆ ให้มันฟุ้งๆหน่อย
ยังรักเธอยังไม่ลืม
ประมาณนี้ครับผม preset ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ผมใช้กีตาร์ก็เบสอัดสดเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยใช้ เครื่องดนตรีที่มันเป็น sample เท่าไหร่นอกจากกลองกับ synth อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่า ผมจะถนัดการคิด เพลงแบบเป็น band มากกว่าที่จะ เป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ถนัดแบบนี้มากกว่า ลองไปฟังดูนะครับ เพลงไม่มีเธอ ของพี่ฟ้าแล้วก็พี่สัน ในบางรัก Channel นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ